แล้วมาครับ skin ของ Mind's Eye เนี่ยครับก็เข้ามาจนได้แล้วนะครับจะมี skin สีทองนะครับแล้วก็ประดับสีม่วงนั่นเองนะคือแบบวันนี้ <laughs> คือของมันเยอะมากทีมงานเอาไว้อัพวันอื่นก็ได้ นี่นะครับทุกคนจะเป็น skin นั่นเองนะ skin ก็ สีทองนะอย่าลืมนะ skin สีทองนะทุกคน ก็ถือว่า ก็ จะไม่อยากพูดว่าใช้ได้อยู่ <laughs> skin ก็สวยอยู่ครับสวยอยู่สวยอยู่แปลว่า <laughs> skin ก็ สำหรับผมเนี่ยครับเป็น skin สีทองเนี่ยผมให้ประมาณ7ครับเพราะว่า ถ้าเป็น skin สีม่วงเนี่ยครับผมจะให้ประมาณ9นะ แก้มน้องแบบแก้มยุยมาก <laughs> แก้มดูบวมๆนะ นี่จะเป็นท่าเคาะไม้เท้านะครับทุกคนก็จะเห็นกันเนาะทุกคนบอกเห็นพี่เจมเห็นไม่ต้องพูดก็ได้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นนั่นแหละครับ และมาดูประดับกันดีกว่านะครับ ประดับน้ำพุนั่นเองนะแต่ประดับเนี่ยสวยมากทุกคนเป็นประดับสีม่วงที่ผมรู้สึกว่าสวยมากครับ จะมีเอฟเฟกต์น้ำด้วยนะตอนเคาะไม้เท้าเห็นไหมทุกคนมีสีรุ้งด้วยนะ เป็นน้ำกระแทกนะครับถือว่าสวยครับประดับเนี่ยผมให้ประมาณ 9.5 เลยนะและนี่จะเป็นการรับลูกแก้วฟรีนะครับทุกคนสามารถดูตามวิดีโอได้เลยนะเลือกเซิร์ฟเวอร์กรอก ID แล้วก็นั่นแหละครับเช็คว่าใช่ชื่อเราไหมถ้าไม่ใช่ก็ <laughs> แสดงว่าเรากรอกผิดครับ การล็อกอินเนี่ยครับจะได้1ลูกนะและการแชร์กิจกรรมเนี่ยครับก็จะได้อีกลูกหนึ่งนะรวมเป็น2ลูกนะครับและทีมงานชอบอัพตอนลงแบบ <laughs> ตอน rank เปิดผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเนี่ยคือแบบ what คนจะลงแรงก็ไม่ได้ลง <laughs> โทษทีมงานอีกแล้ว และอย่าลืมผมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ และลืมบอกไปครับกิจกรรมนี้อยู่จนถึงวันที่ 26 นะครับ 26 เดือนหน้าเนาะ